คนใจร้าย
ทำร้ายจิตใจของเธอ
ที่ทำแบบนี้กับฉันได้ยังไง ปาหนันจะบอกแม่ยังไง
สวดทรงก็สวย สู่ซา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  ลองเล่นไหม
ไม่ตลกนะ
อ้าวลองเล่นดูสิเขาเล่นกันตั้งแต่ฉากแรกแล้วนะนุ่น ลองนิดนึง นะ
ไม่
สวดทรงก็สวย สู่ซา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  ซาโอ้โห แจ๋วจริงๆเลย ลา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  ลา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 
ทำไมทำแบบนี้ล่ะจ๊ะ
ทำไมทำไม่ได้ล่ะจ๊ะ
คือ แล้ว ปาหนันจะบอกแม่ยังไงนะคะเนี่ย
ก็บอกแม่ว่า วันนี้ปานั้น มีแฟนแล้ว
แต่ถ้าหากว่าได้สิ่งที่ต้องการแล้ว ปาหนันกลับบ้านได้ไหมจ๊ะ
เฮ้ยไม่ได้นะ เธอจะไปไหนไม่ได้ถ้าวันนี้เธอดื้อดึงขืนใจฉันแล้วก็ฉันจะให้คุณพ่อคุณแม่ไปชูเธอไป โอเคไหม
พูดผิดหรือเปล่านะคะเนี่ย
ไม่ผิด
จ้ะไม่ผิดจ้ะ
รู้ไหม ห้ามไปไหนนะ
รู้จ้ะ
ถ้าเธอดื้อดึงขืนใจฉันก็ฉันจะให้แม่เธอไป ฆ่าเธอซะ
ให้แม่ไปฆ่าฉันเหรอ
เอ้าสลับกันแล้วไม่ใช่ ฉันบอกว่าฉันจะให้ลูกน้องโจรไปฆ่าแม่เธอซะ วันนี้เธอต้องอยู่กับฉันนะที่นี่
อยู่ก็ได้จ้ะ
แล้ววันนี้ต้องนอนที่นี่
อุ้ย นอนไม่ได้นะคะเนี่ย
ทำไมนอนไม่ได้
คือว่าปาหนันต้องกลับบ้านค่ะ
ถ้าเธอดื้อดึงขืนใจฉันแล้วก็ฉันจะให้ลูกน้องโจรขึ้นบ้านแม่เธอไปฆ่าแม่เธอทิ้งซะ
อยู่ก็ได้จ้ะ
ขอหอมหน่อยได้ไหม
ไม่ได้นะคะเนี่ย
ไม่เป็นไร ห้ามดื้อนะ ห้ามหนีไปไหนด้วย
จ้ะ
ฉันจะนอนแล้วนะ
อยู่ก็ได้จ้ะ
โอเค
ยังเหลืออีกคู่หนึ่งท่านผู้ชมครับ ไอเติ้ล เอานางปานินไปกระทำชำเราโอ้โห ไอเติ้ลกับไอมอส โอ้ ถ้าผู้ชายสภาพแย่ขนาดนี้ผู้หญิงจะแย่ขนาดไหน
วันนี้ เราขอเปลี่ยนเรื่องกระทันหัน จากเรื่องยุพราชสามร่างเราขอเปลี่ยนเรื่องเป็นคืนบาปพงพิราม นี่มึงโดนมากี่คนเนี่ย กูบอกแล้วใช่ไหมให้ยอมไปดีให้ยอมไปดี กูบอกว่ากูมีตังก็ไม่ยอมเข้าโรงแรมแม่งพากูไปเข้าป่าตำแย คันชิบหาย
ฆ่าฉันให้ตาย
ฆ่าควายดีกว่า ฆ่ามึงตายฆ่าควายดีกว่า
ฉันเห็นคุณแล้วของคุณเท่าขา
ไม่ใช่เท่าขา ขาจริงๆ
จริงๆเลยนะตัวแค่เนี้ย
อันนี้ไม่ของกูนะของมอสมึง นอนไปนอนไกลๆแล้วพอทีเดียวก็พอแล้วสำหรับเธอกับฉัน
ปาหนัน
จ้ะ
เธอต้องนอนฉันที่นี่เพราะตอนนี้เราทั้งสองคนรักกัน ฉันจะดูแลเธอเองอยู่ที่นี่นะนอนหลับให้สบาย
ท่านผู้ชมครับในขณะที่ทุกคนนั้นได้หลับกันหมด แต่ปานันนั้นในภวังค์ของเธอนั้นเขาหาหลับไม่
สดา
ฮะอะไรนะ
เออ
ปาหนัน โอ้ย นอนละเมอด้วย นอนซะนอนซะ
ความแค้นของเธอนั้นระอุอยู่เต็มอกครับท่านผู้ชม
ไอ้กฤษณะ ไอ้คนใจร้าย แกขืนใจฉัน วันนี้แหละ กูจะฆ่ามึง ด้วยมือของกู ไอ้กฤษณะ มันหลับสนิทตายแน่ ไอ้กฤษณะ เรารอช่องว่างจังหวะ เพื่อสิ้นพลทัง ทอดทอน ยกมือขึ้นจ้วง ไม้แท่งดวงใจ เพื่อตัด อาลัย ขาดรอน มึงตาย
ปานัน
เฮ้ยช่วยด้วย
เจ้าทำอะไร หยุดเดี๋ยวนี้
ช่วยด้วย
ไปไหน
อย่าหนีไปไหน
อ้าว อีปานิน
อย่าตามมานะ